ฐานนี้นะคะเป็นฐานที่2เกี่ยวกับการได้รับกลิ่น การได้รับกลิ่นนักเรียนใช้อะไรในการดมกลิ่น จมูกภาษาอังกฤษว่าอะไร เราใช้จมูกในการดมกลิ่นนะคะนี่เขาเรียกว่าประสาทสัมผัสทั้ง5เนาะอุปกรณ์ของเรานะคะในการดมกลิ่นคือ1เราจะต้องมีแก้วแก้วเราใส่น้ำนะคะน้ำสะอาดเนาะ2แก้วเล็กในแต่ละ ค่ะแก้ในแต่ละแก้วทั้งหมด6แก้ว1 2 3 4 5 6โดยการเติมน้ำเข้าไปนี่ก็เติมน้ำแล้วนะคะ ที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร น้ำส้มสายชูรสชาติมันเป็นยังไง น้ำส้มสายชูรสชาติเป็นยังไง หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด เปรี้ยวเพราะมันจะใส่ในน้ำส้มถูกไหมเวลาเราปรุงอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็กระดาษเราจะใช้ในการ ปิดตรงนี้วิธีการดมเดี๋ยวบอกก่อนในแต่ละแก้วนะคะเราจะเติมน้ำส้มสายชูไม่เท่ากันนะคะในแต่ละแก้วนะเราจะเริ่มตั้งแต่แก้วที่1ไปถึงแก้วที่6แก้วที่1เนี่ยจะน้อยสุด ไปจนถึงแก้วที่6มากที่สุดนะคะและเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะออกมาดมวิธีการดมมันเป็นน้ำส้มสายชูใช่ไหมไม่ใช่เอาขึ้นมาบูสุด อย่างนี้ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวนักเรียนสลบ นะเดี๋ยวเป็นลมได้เพราะมันกลิ่นน้ำส้มสายชูมันเป็นกรดนะ ค่อยๆดมใช้มือปัดดมเอานิ้วเนี่ยเกี่ยกระดาษไว้ด้วย ค่อยๆปัดเอาลมเข้า ไม่ใช่เอาจ่อเฉยๆนะคือต้องสูดมาด้วย ค่อยๆสูดให้ดมตั้งแต่แก้วที่1ถึงแก้วที่6แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันบอกว่านักเรียนเริ่มได้กลิ่นน้ำส้มสายชูตั้งแต่แก้วที่เท่าไหร่แล้วแก้วไหนได้กลิ่นน้อยสุดแก้วไหนได้กลิ่นมากที่สุดเข้าใจไหมคะ